สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะทำกะหล่ำปลีตุ๋นเห็ดหอมค่ะ ทำหม้อใหญ่ทานได้หลายมื้อ วันนี้ก็จะใช้กะหล่ำปลีหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง จะเลือกหัวใหญ่หัวเล็กก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นหัวขนาดกลางหนึ่งกิโลกรัมครึ่งได้มาสองหัวค่ะ เราลอกเอาใบที่เหี่ยวใบเสียออกก่อนนะคะ ตัดขั้วที่เลอะออกค่ะ แล้วก็เอามาผ่าครึ่งก่อน แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นขนาดกลางๆค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ อันนี้ก็หั่นเป็นสามชิ้นแล้วกันนะคะ ถ้าลูกใหญ่ก็หั่นแบ่งสี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราหั่นเล็กไปชิ้นอาจจะแตกกระจายได้ค่ะ แล้วก็จะไม่เอาแกนกลางออกนะคะ ชิ้นจะได้ไม่แตก เสร็จแล้วก็เอามาล้างค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูในน้ำในกระมังค่ะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็เอากะหล่ำปลีลงแช่ค่ะ แช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะคะ แช่แล้วก็ไม่ต้องขัดไม่ต้องถูอะไรนะคะ ชิ้นจะได้ไม่แตกกระจาย เราจะเอาสารเคมีเอายาออกค่ะ แช่ครบเวลาแล้วก็ล้างน้ำออกสักสองรอบค่ะ ให้หมดรสเปรี้ยวค่ะ อันนี้เห็ดหอมแช่ทิ้งไว้ค้างคืนแล้วนะคะ ถ้าเราจะใช้น้ำแช่เห็ด เราก็ต้องล้างเห็ดให้สะอาดก่อนค่ะ เอาเห็ดออกมาค่ะ แล้วก็เอามาตัดก้านเพื่อให้ดูสวยงามนะคะ แต่ว่าก้านเห็ดเราใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ เอามาตุ๋นรวมกันได้ อันนี้ถ้าเห็ดดอกใหญ่เราก็หั่นแบ่งค่ะ แต่ถ้าว่าเป็นดอกเล็กเราก็ไม่ต้องหั่นก็ได้ค่ะ เต้าหู้วันนี้จะใช้เป็นเต้าหู้พวงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราทานค่ะ ใช้เต้าหู้ก้อนเอามาทอดเองก็ได้ ที่ใช้เต้าหู้พวงก็เพราะว่า น้ำซุปจะเข้าไปอยู่ในก้อนเต้าหู้ค่ะ เวลาทานแล้วก็จะมีน้ำฉ่ำๆอร่อยดีค่ะ เราจะเอาไปล้างนะคะ ลูดออกมาจากเชือกค่ะ แล้วพวงหนึ่งก็จะได้ประมาณ สามสิบ ชิ้น อันนี้เขาทอดมาแล้วนะคะ เราจะเอามาล้างค่ะ ล้างเอาไขมันออก ตอนล้างเราขยำขยำหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าตอนที่เราเอาไปต้มแล้วเขาจะได้นิ่มค่ะ แล้วก็แต่อย่าแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเละค่ะ ล้างแล้วก็บีบน้ำออกให้แห้งค่ะ นี่ค่ะ ไขมันเต็มเลยค่ะ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้แห้งนะคะ ให้เพื่อนๆใช้แบบที่ทอดแล้ว หรือเอาแบบแผ่นมาทอดเองก็ได้ พอดีที่บ้านมีแต่แบบนี้ อันนี้เขาก็จะพับซ้อนกันมานะคะ เราก็จะต้องทอดให้เขาฟูทั้งหมด ไม่งั้นต้มแล้วก็จะเหนียว เราก็ต้องแกะออกมาค่ะ เวลาทอดจะได้ฟูทั่วถึงกัน ได้แล้วเอามาทอดในน้ำมันใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ แต่ต้องให้น้ำมันร้อนก่อนค่อยเอาเต้าหู้ลงทอด ถ้าน้ำมันไม่ร้อนจะทำให้เต้าหู้กระด้างไม่ฟูค่ะ อันนี้เขาจะเกรียมไวนะคะ เราต้องคอยพลิกกลับไปกลับมาไม่ต้องให้เกรียมมากค่ะ ดูให้ฟูทั่วถึงกันก็เอาขึ้นค่ะ สะบัดน้ำมันออกให้หมด ถ้าหากว่าเราไม่ทอดเราเอาแช่น้ำให้นิ่มก่อนเอามาต้มก็ได้ค่ะ ทอดฟองเต้าหู้เสร็จแล้วเอาน้ำมันออกให้เหลือในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาเห็ดหอมลงผัด ผัดเห็ดหอมให้หอมเลยค่ะ ให้ออกเกรียมๆประมาณนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาเห็ดหอมขึ้นก่อน ใส่ชามไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอากะหล่ำปลีค่ะ เอามาจี่มานาบลงกับกระทะนะคะ พอดีอันนี้ในกระทะยังมีน้ำมันเหลืออยู่บ้างนิดหน่อย เราก็จะยังไม่ใส่น้ำมัน เพื่อไม่ให้มีน้ำมันเยอะเกินไปค่ะ เราก็วางเรียงให้เต็มกระทะเลยค่ะ จะได้ทอดเสร็จเร็วๆ เพราะพอเขาโดนความร้อน เขาก็จะนิ่มๆลงค่ะ จะทำให้ทอดง่ายขึ้น ก็จะจี่ไปทอดไปเรื่อยๆค่ะ น้ำมันก็เหยาะลงไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ตุ๋นกะหล่ำปลีก็ให้มีน้ำมันนิดนึงค่ะ จะได้ดูน่าทาน พอด้านล่างนิ่มเกรียมบ้างแล้วเราก็พลิกกลับเอาอีกด้านหนึ่งลงนาบกับกระทะค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีเกรียมบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มแล้วก็จะไม่เห็นแล้วค่ะ เกรียมแบบนี้จะมีกลิ่นหอมดีค่ะ อันไหนนิ่มแล้วก็เอาขึ้นค่ะ เอาที่เหลือลงจี่ต่อ อันนี้จะไม่ใช่นิ่มแบบทานได้เลยนะคะ จะเหมือนกับเอามาฉ่าให้สุกนิ่มบ้างก่อนค่ะ เวลาที่เราไปต้มแล้วจะได้นิ่มไว แล้วก็ดู ดูน่าทานนะคะ ซึ่งบางคนก็จะเอาไปทอดในน้ำมัน อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ทอดกะหล่ำปลีเสร็จแล้วเอามาเรียงในหม้อเลยค่ะ หาหม้อใบใหญ่หน่อยนะคะ ที่บ้านมีใบเท่านี้ค่ะ แต่ก็ใส่ได้ เรียงให้เต็มเลยค่ะ เอาเห็ดหอมทอดใส่ลงไปค่ะ กระจายให้ทั่ว ฟองเต้าหู้ใส่ลงไปค่ะ กระจายให้ทั่วเหมือนกัน แล้วก็เต้าหู้พวงค่ะ ใส่ลงไป อันนี้เราก็จะทำเป็นชั้นๆนะคะ เพราะว่าเราจะไม่คนค่ะ เราก็จะใส่ให้กระจายทั่วกันไปเลยค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือค่ะ เอามาเรียงใส่อีกชั้นหนึ่ง เป็นชั้นที่สอง ก็จะเต็มหม้อหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้มไปแล้วพอผักนิ่มแล้วก็จะยุบลงไปเองค่ะ เหมือนต้มจับฉ่ายอะค่ะ แต่ถ้าใครมีหม้อใบใหญ่ก็ใช้ใบใหญ่เลยนะคะ เติมน้ำลงไปสองลิตรครึ่ง เติมลงไปทีเดียวเลยค่ะ ถ้าหากว่าใช้น้ำแช่เห็ดหอมด้วยก็เทผสมลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะด้วยน้ำตาลทราย อันนี้ซอสปรุงรสเจหรือซีอิ๊วขาวเจก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ ผงปรุงรสเจหรือผงชูรสเจค่ะ แล้วก็อันนี้ซอสเห็ดหอมค่ะ แล้วเราก็เปิดไฟแรงๆค่ะ ต้มให้เดือดก่อน อันนี้ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวต้มไปแล้ว น้ำก็จะเดือด แล้วก็เครื่องปรุงก็จะผสมกันเองค่ะ อันนี้คอยกดให้ข้างบนจมน้ำหน่อยนะคะ ข้างบนจะได้สุกด้วย เดี๋ยวพอเราต้มไปต้มไปก็ผักนิ่มแล้วก็จะยุบลงค่ะ อันนี้ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ลดลงเป็นไฟกลาง แล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆ ใช้เวลาในการต้มประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตัวของกะหล่ำปลีก็จะสุกง่ายนะคะ ต้มประมาณ สามสิบ นาทีก็จะนิ่มแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่นุ่มนะคะ เราก็จะต้มต่อ นี่ก็ต้มมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ผักก็จะยุบลงไปแล้วนะคะ สีน้ำก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากได้สีเข้มเราก็เพิ่มซีอิ๊วดำค่ะ สักครึ่งช้อนชาก็ได้ ต้มให้ผักนิ่มๆค่ะ จะได้ทานอร่อย เหมือนจับฉ่ายอะค่ะ อุ่นซ้ำยิ่งอร่อย ต้มเสร็จใหม่ๆจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ ต้องอุ่นซ้ำค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วเราก็ไม่ต้องคนค่ะ เดี๋ยวน้ำซุปเขาก็จะผสมกันเอง แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ผสมกัน เราก็หมุนหม้อเอาก็ได้ค่ะ เขย่าหม้อหมุนหม้อเอาอะค่ะ อันนี้ก็ต้มมา ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะพอแค่นี้แล้วค่ะ ตุ๋นกะหล่ำปลีก็ต้องทานกับพริกซีอิ๊วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ มะนาวสักครึ่งลูก แล้วก็ซีอิ๊วขาว ทานด้วยกันจะเข้ากันมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตุ๋นกะหล่ำปลีเจมังสวิรัติ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาดูกันค่ะ กะหล่ำปลีนุ่มดีมากค่ะ เราต้องตุ๋นให้นุ่มๆค่ะ แบบให้ละลายในปากเลยนะคะ ถึงจะอร่อย เต้าหู้พวงค่ะ เขาจะดูดน้ำซุปไว้ข้างใน เวลาเคี้ยวจะฉ่ำน้ำอร่อยค่ะ ฟองเต้าหู้ก็นุ่มเหนียวค่ะ รสชาติก็เค็ม หวานปลาแล่ม รสไม่จัดมากนะคะ ทานกับพริกดองซีอิ๊วค่ะ ลองทำทานนะคะ ค่ะ วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟ ตุ๋นกะหล่ำปลีเจมังสวิรัติแค่นี้นะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ